ทำไมเหล่าเกมเมอร์กว่า หกแสน คนถึงเลือกใช้บริการพ่อมด Clever Pay เพราะเติม LOL WildRift กับพ่อมด Clever Pay วันนี้คุ้ม สาม ต่อ ประหยัดกว่าด้วยโปรโมชั่นจัดเต็มสะสม Clever Coin ลดสูงสุดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใส่ Code KHAZIX เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก อยากเติมแพ็คไหน skin อะไรพ่อมดคิดไว้ให้แล้วพร้อมแอดมินดูแลบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ขอบคุณทุกคนที่ไว้วางใจเพจพ่อมด Clever Pay มาตลอด เจ็ด ปีนะครับ โอเคครับผมกาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมว่าจะเป็นแฟนเกม The Origin เวอร์ชัน พี ซี หรือ WildRift นะครับผมและในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะมาดูนะครับผมตัวอย่างของสกิล Kog'Maw กันนะในเวอร์ชันของ พี ซี เนาะก็ตัวของ Kog'Maw เนี่ยกำลังจะมาแล้วในวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับผมก็เลยผมอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูแนวแนวทางวิธีการเล่นแบบเบื้องต้นนะครับผมแบบเบื้องต้นก่อนแล้วก็ลองออกของไอเทมให้เพื่อนๆดูว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยสกิลของมันหน้าตาประมาณไหนแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยมันเป็นตัวที่ใน พี ซี กับใน WildRift เนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันหรือเปล่ามากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ยังไม่ทราบนะอันนี้ดูเพื่อเป็นไกด์แบบแนวทางเฉยๆนะว่าตัวของมันเนี่ยมีสกิลหน้าตาประมาณไหนเนาะโอเคก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันเนี่ยก็รบกวนเพื่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโหมดฝึกซ้อมของทางเกม LOL ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมผมขอก่อนเลยนะก็คือให้เพื่อนดูนะคือต้องบอกก่อนนะว่าผมลืมถอด skin นะ <laughs> อันนี้คือผมมี skin ตัวของมันอยู่แล้วนะเป็น skin แบบหมาบูลด็อกนะน่ารักจัดเลยเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะขอให้เอาเข้า WildRift ไวๆนะก็อยากให้เพื่อนๆดูท่า pose ของตัว Kog'Maw ก่อนนะครับผมท่าแรกนะครับผมนี่นี่โคตรปั่นเอ้ยเดี๋ยวไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงเปล่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันเบาไปเดี๋ยวผมลองเพิ่มเสียงให้นะถ้าเกิดมันดังเกินไปเดี๋ยวคลิปหน้ารีให้เอาใหม่อีกรอบนึงครับฟังให้ดีๆนะโคตรปั่นท่าสองครับนี่มีหันตูดให้ด้วยนะถ้าเกิดใน WildRift มันทำได้นะเพื่อนผมว่าบันเทิงอ่ะอันนี้คือท่าท่าเต้นเนี่ยครับนี่ Kog'Maw เป็นตัวละครที่มีท่า reaction แบบกวนเท้ามากนะครับผมดูดิอันนี้ใส่ skin นี้ยิ่งเพิ่มความกวนตีนยิ่งเข้าไปอีกแล้วก็ท่าหัวเราะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวของ Kog'Maw นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดู skill กันเลยดีกว่าว่าตัวของมันทำอะไรได้บ้างนะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับตัวของ passive ก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัวของ Kog'Maw นะครับ passive ของตัว Kog'Maw เนี่ยก็คือพอเวลาตัวของ Kog'Maw เนี่ยมันตายนะครับผมมันจะกลายร่างเป็นแบบเหมือนเป็นระเบิดอะมีชีวิตอะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ตัวเองนิดหน่อยนะครับผมแล้วพอตัวเองใกล้ตายมันก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยพอตัวเองใกล้ตายปุ๊บมันก็จะกลายเป็น ระเบิดเวลาแบบนี้ปุ๊บวิ่ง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  นึ่มพอตายมันก็จะสร้างความเสียหายจริงแก่ศัตรูนั่นเอง เป็น skill เอ โอ อี ที่ไว้แบบว่าเราจะฆ่าใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเราก็ปล่อยนะครับผมให้ตัวเองนะตายแล้วก็ไปลากอีกตัวหนึ่งไปตายด้วยแล้วนะแต่ก็ต้องวิ่งให้ถึงตัวนะถ้าเกิดวิ่งไม่ถึงตัวก็จะทำอะไรไม่ได้นะก็ตายฟรีนั่นเอง โอเคต่อมานะครับผมมาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งของ Kog'Maw กัน skill ที่หนึ่งของ Kog'Maw เนี่ยก็จะปล่อยเป็นเส้นตรงแบบนี้นะโดนศัตรูได้แค่หนึ่งตัวเท่านั้นแล้วก็สามารถติด minion ได้นะครับตัวของ Kog'Maw เนี่ยพูดแบบง่ายๆก็คือ อาทำการถุยน้ำลายนะครับผมไปยังเส้นตรงแบบนี้ถ้าศัตรูโดนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิด cooldown แป๊บหนึ่งนะ นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าศัตรูโดนนะมันก็จะทำให้ตัวของศัตรูโดนความเสียหายเวทแล้วก็โดนลดเกราะกับต้านทานเวทด้วยแบบนี้มันจะมีสถานะแบบขึ้นว่าลดเกราะกับต้านเวทอยู่ประมาณนี้เลย skill ของ Kog'Maw เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็น skill ที่อ่าทำ damage เป็นเวทนะครับผมส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ skill ที่สองของ Kog'Maw ครับผมระยะโจมตีของ Kog'Maw จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมนี่ แต่สมมติถ้าเกิดตัวของ Kog'Maw กด skill ที่สองเนี่ยระยะโจมตีของ Kog'Maw จะไกลขึ้นครับ นี่ นะ จะไกลขึ้นแบบเยอะมากๆแล้วการโจมตีปกติครั้งถัดไปของ Kog'Maw เนี่ยในระหว่างตอนที่เอฟเฟกต์ของ skill นี้ทำงานอยู่เนี่ยมันจะโจมตีเป็นโบนัสความเสียหายเวทบวกด้วยพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะซึ่งนั่นหมายความว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยสามารถใช้ละลายแทงได้นะครับผมจาก skill ที่สองซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกงมากๆถ้าเกิดมี item เยอะๆนะครับผมกด skill สองบวกตัวของ rune tempo ที่ติดแล้วเพิ่มระยะโจมตีเข้าอีกตัวของมันจะเป็นอีกตัวละครเนี่ยที่ตีได้ค่อนข้างไกลมากๆแล้วก็ skill ที่สามนะครับผม skill ที่สามของ Kog'Maw เนี่ยก็จะปล่อยเป็นเส้นตรงเหมือนกันแต่ skill นี้จะเป็น เอ โอ อี ครับก็คือจะทำการอ้วกนะครับผมสร้างพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ตัวของ Kog'Maw เนี่ยจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์อะไรแต่ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะนะฮะจะโดนความเสียหายและถ้าเกิดคนที่เดินเข้ามาหรืออยู่ในระยะของ skill เนี่ยก็จะโดน slow แบบหนักมากๆเลย แล้วในส่วนของ skill ultimate นะครับของ Kog'Maw ตัวของ Kog'Maw เนี่ยจะทำการอ้วกขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ปล่อยลงมาเป็นเส้นตรงที่เราต้องการนะครับอย่างสมมติว่าเราต้องการให้โดน dummy ตัวนี้ปุ๊บมันก็จะยิงปุ้มแบบนี้แต่ว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยต้องให้เพื่อนๆดูสังเกตตัวของ mana ให้ดีๆอารมณ์ประมาณของมันเนี่ย ulti ของ Kog'Maw เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ ulti ของ Kassadin ก็คือถ้าเกิดเรายิ่งใช้แบบต่อเนื่องกันเนี่ยมันจะทำการสะสม stack เข้าไปเรื่อยๆนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยใช้ mana นะครับผมอยู่ที่แปดสิบหน่วยนะครับผมหรือสี่สิบหน่วยพอเราใช้ไปครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วเราไม่เว้นระยะห่างตัว stack ของมันเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยตัวของ Kog'Maw มันก็จะใช้ mana ในเรื่องของการปล่อยอ้วกเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าแลกมากับการที่ตัวของ Kog'Maw เนี่ยก็จะสามารถทำ stack damage ได้รุนแรงยิ่งขึ้นเช่นกันก็ใช้ mana เยอะขึ้น damage แรงขึ้นแล้วถ้าเกิดตัวของ Kog'Maw เนี่ยใช้ตัวของ ulti นะครับผมโดนศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำเนี่ยก็จะยิ่งโดน damage แรงยิ่งขึ้นไปอีกนอกจากนี้นะครับผม skill ของ อา Kog'Maw เนี่ยสามารถใช้เปิด vision ได้นะหรือเปิดตำแหน่งศัตรูได้แบบนี้ เห็นไหมจะเป็นการแบบเปิดศัตรูนะว่ามีศัตรูอยู่ในหญ้าไหมอะไรเงี้ยใช้เช็คพุ่มได้นะผมไม่แน่ใจว่า skill ของ Kog'Maw skill นี้สามารถใช้แก้ทางตัวล่องหนได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Kog'Maw นะครับผม skill เบื้องต้นของมันนะต่อมาครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดู item นะว่าประยุกต์ใช้นะว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยอยู่ใน พี ซี นะมันใช้ item อะไรแล้วใน WildRift จะสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันกับดูตัวของ item ก่อนเลยนะสำหรับสายของ Kog'Maw นะครับก็รองเท้าตัวของ Kog'Maw เนี่ยก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะออกเป็นตัวของรองเท้าตีเร็วกันนะอ่ารองเท้ามันอยู่ไหนวะ โอ้ item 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 พี ซี คือเยอะมากนะอ้าวรองเท้าอยู่นี่หาไม่เจอสังงั้นนะนี่ครับผมก็จะใช้เป็นตัวของรองเท้าตีเร็วนะซึ่งใน WildRift มันมีนะอันนี้คือผมจะพูดในส่วนของ item นะครับผมที่ตัวของ Kog'Maw มันน่าจะออกได้ในเวอร์ชันของอ่า WildRift นะครับผมแต่ก็จะมี item บาง item ที่อาจจะอยากจะพูดนิดหน่อยนะสำหรับตัวของ Kog'Maw เนาะก็คือตอนนี้ตัวของ Kog'Maw เนี่ยในเวอร์ชัน WildRift เนี่ย item ที่น่าจะเป็น key หลักของเขาเลยเนี่ยน่าจะเป็นตัวของอ่า Blade of Ruined King นะครับผมชิ้นแรกเพราะว่าเอามาควบคู่ skill ที่สองทำให้ตัวของเขาเนี่ยละลายแทงได้น่ากลัวยิ่งขึ้นแล้วก็ชิ้นที่สองเนี่ยผมมองว่าตัวของ Kog'Maw น่าจะเหมาะกับตัวของ นี่ครับผม Lunar Hurricane ตัวของเขาเนี่ยจะออก build item คล้ายๆกับตัวของ Twist นิดนึงแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Wit's End นะครับผมเพราะว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยมันมี damage เวทเสริมนะเอาตัวของ Wit's End มาช่วยเสริมเป็น damage เวทอีกเนี่ยก็จะทำให้ตัว Kog'Maw เนี่ยมัน ดี พี เอส ได้น่ากลัวมากแล้วก็ตัวของ อ่า item ต่อไปเนี่ยต้องเป็น item ประเภทแบบยิงเจาะเกราะแล้วถึงแม้ว่าตัวของ Kog'Maw จะละลายแทงได้ก็ตามแต่เราก็ควรมี item เจาะเกราะนะครับด้วยความที่ว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยมันขึ้น build item มาประมาณนี้แล้วนะครับ item ที่จะเหมาะกับตัวของ Kog'Maw เนี่ยในเวอร์ชันของ พี ซี ในเวอร์ชันของ WildRift เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวของ Terminus นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของเกราะตายเกิดก็ได้เอามา save ตัวเองนะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ item Kog'Maw นะในเวอร์ชันของ WildRift ที่ผมคิดว่าน่าจะ works นะครับผมวิธีการยิงวิธีการ combo ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแต่ว่าตัวของ Kog'Maw เนี่ยเป็นตัวที่ช่วงต้นเกมมาโดนกดเลนได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะครับในช่วงของต้นเกมให้ดีพยายามยืน safe เอาไว้ด้วยความที่ว่าตัวของมันขาตายนะก็วิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับผมเวลาเราจะ trade กับใครสักคนเนี่ยพยายามนะครับผมกด skill ที่หนึ่งให้โดนด้วยความที่ว่ามันจะลดเกราะใช่ไหมทำให้ตัวของเราเนี่ยถ้าเกิดศัตรูที่โดนลดเกราะเดี๋ยวพอเวลาเรายิงใส่เนี่ยมันจะโดน damage เรารุนแรงยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะแบบ trade กับใครหรือจะหาจังหวะยิงฟรีเนี่ยเรากด skill สาม slow ศัตรูเอาไว้แล้วก็กด skill หนึ่งลดเกราะแล้วก็ยิงใครปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย ปุ๊บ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 นะ ประมาณนี้ จริงๆมันตีได้ไกลกว่านี้นะครับ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยพยายามทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดศัตรูใกล้ตายแล้วก็กดอ้วกใส่เปิด vision ไปเรื่อยๆซึ่งไอ ultimate ของ Kog'Maw เนี่ยมันจะเป็น feel แบบว่าศัตรูอยู่ในหญ้าใช่ไหมแล้วเดินหน่อยเข้าไปในหญ้าแล้วก็แค่กด ulti ให้โดนเพื่อเปิดตำแหน่งศัตรูแล้วก็จะยิงได้ต่อเรื่อยๆนี่คือความโกงของ Kog'Maw นะครับผม ก็วิธีการเล่นไม่มีอะไรมากเลยครับผมกดในของ skill หนึ่ง skill สามนะยิงโบ๊ะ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  ulti ไล่ปุ๊บเปิดจุดอ่อนเปิด map ปุ๊บยิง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 แค่ต้องคอยระวังในส่วนของ mana ตัวเองให้ดีๆนี่ก็จะเป็น build item ของ Kog'Maw เบื้องต้นที่ผมคิดว่าในเวอร์ชันของ WildRift น่าจะออกประมาณนี้แต่ในที่เนี้ย ตัวของ Kog'Maw เนี่ยมันจะมีไอเทมอีก ประมาณ สอง ชิ้นปะที่ผมพอรู้นะว่ามันเป็น key item ของ Kog'Maw แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผม ก็คือจะเป็นตัวของกุนซูชิ้นนี้นะครับกุนซูชิ้นนี้เนี่ยเอามาแทนตัวของวิดเอ็นได้นะด้วยความที่ผมให้ทุกคนออกวิดเอ็นมาเนี่ยเอามาแทนที่ของตัวของกุนซูด้วยความที่กุนซูเนี่ยมันยิงมีโบนัสเวทเพิ่มเติมแต่ว่าความโกงของกุนซูที่เพิ่มเข้ามาเลยก็คือ มันมีความสามารถในเรื่องของการตีเบิลได้ครับบางทีเราตีเบิลเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกที่แบบ ดี พี เอส เสริมให้เราอีกทีหนึ่งครับ ปุ๊บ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 ประมาณนี้ เป็นไอเทมที่เหมาะกับตัวของ Kog'Maw อย่างมากนะเวลาเรายิ่งได้ตีเนี่ยมันจะมี damage เสริมเข้ามาทำให้ตัวของ Kog'Maw เนี่ยมัน ดี พี เอส ได้สูงขึ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ตัวของ Lunar Hurricane เนี่ยมันมีเอฟเฟกในเรื่องของการตีเบิลของกุนซูอยู่เพราะฉะนั้นนะไอเทมของ Lunar Hurricane เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างจำเป็นสำหรับตัวของ Kog'Maw นะครับผมในเวอร์ชันของ WildRift แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะแนะนำเป็นตัวของ Kraken Slayer นะครับผม Kraken Slayer เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ตัวของ Kog'Maw เนี่ยออกได้ด้วยความที่ตัวของ Kog'Maw มันละลายแท้งอยู่แล้วแต่เป็น damage เวทที่ทำตามโบนัสพลังชีวิตใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราออกตัวของ Kraken Slayer มาอีกเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ Kog'Maw ได้ทั้ง damage ตีเร็วแล้วก็มี True Damage เพิ่มเข้าไปอีกนะครับผม ประมาณนี้ เป็นตัวที่ เป็นสาย ดี พี เอส อะผมมองว่าคนที่ชอบเล่นแบบบิวคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวของ ตัวของ Kog'Maw เนี่ยค่อนข้างน่าสนุกนะครับผมแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบพวก เอ ดี Carry ขาตายเน้น ดี พี เอส ยืนฟรีอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่ส่วนตัวนะผมชอบนะพวก carry สาย late game เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันแบกเกมได้ในช่วง late game นะขอแค่มีทีมดีๆยืนดีๆให้กับเรานะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับตัวของ Kog'Maw นะครับผม ก็เป็นตัวละครที่กำลังจะเข้ามานะครับผมส่วนคลิป gameplay เพิ่มเติมต่างๆนานาหรือคลิปสอนเล่นแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปทำในส่วนของ WildRift อีกทีอันนี้คือผมพาเพื่อนๆมาดู skill แบบพื้นฐานก่อนนะในเวอร์ชันของ พี ซี ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแชมเปี้ยนของ Kog'Maw นะครับผมถูกใจเพื่อนกันหรือเปล่านะก็เดี๋ยวรอเล่นกันเลยนะวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางเฉยๆเนาะก็ หาคอนเทนต์อื่นๆทำนะแล้วก็มาเจาะลึก พี ซี นู่นนี่นั่นด้วยนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นโหล Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description เลยโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะ